ของพี่ใช่ไหม จะใช่ ฟิล ฟิล มาดูกันครับทุกคน นี่โอ้โหดูหมวกหมวกหมวก หมวกไทญ้อ
อ๋อที่เธอบอกว่ามันถึงบ้านนอกแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วก็นี่ครับหน้าหลัง
เอาเอาทุกใบเลยไม่แจกไม่แจก เอฟ ซี เอาทุกใบเอาเอง
นี่ครับ นี่ครับ สองใบนี้สีน้ำเงินนี่สีดำ
อืมโอ้โห
ดีไหม
<laughs> โลโก้เด่นชัดมากหมวกสีดำฮะ
สีชมพูนี่ของมะนาว
เอาโลโก้มันคือบทเด่นแท้ซะเออเออสวยสวยสวย
ก็มันไม่เด่นไง
สีดำแบบโอ้โหเอ้ยสีขาวนี่สวย สวยทุกใบ สวยมาก
อ่าแล้วก็มาดูหมวกเราครับ อันนี้มันมีสีสีนะครับ อืม สีหกใบอันนี้หกใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
เอาไม่มีกำมะหยี่เอากำมะหยี่มาเลย
นี่ไง
อ๋อ อ๋อนี่แบบเก่าโอ้โห
นี่ไง เก่านี่ไง
อีกอันหมวกอันใบนั้นน่ะของมะนาวอะเหี้ย <laughs> อุ้ยสวย
บอกให้เขาเอาตัวหนังสือสีดำเลย แต่เขาเอาสีน้ำขาวหมดเลย
อืม
ดูตอนนี้มันตัวเล็กไป แต่ก็โอเคแหละ
สวยสวยสวย
นี่ครับหมวก ใหม่ที่เป็นแบบเก่ามาเลย
อือหือ
สีแดง
ไทยอ
สีแดงของพี่
เลือกเอาสีแดงมาให้เจ้าของ
เอาก็ของเธอสีนี่ไงสี
อ่า
ใช่ไหม
เธอลองลองทุกใบสิ ลองทุกสี
เดี๋ยวขอดูขอดูหน้าตัวเองกัน นี่เอาหมวกสีฟ้านะครับ
อันนี้คืออันธรรมดาไหมเนาะ
ธรรมดาก็แพงเลย ไม่ใช่ไม่แพงเลยนี่ อ่า เดี๋ยวจะแจกหลังจากที่กลับมาจากลาวนะครับจะมาแจก เอฟ ซี หลังจากที่กลับมาจากลาว
เออ เธอเหมาะกับสีนี้ สว่างเดี๋ยวเราลองใส่สีแดงดูเมื่อกี้เนี่ยฮะโคตรตลกเลย
อืม
มันไม่ได้
ไม่ได้ มันเหมาะกับสีทองกับสี สีเดิม
เออ สีเทา
นี่แหละ สีเดิมนี่แหละ ดำกับเมื่อกี้
อืม เอา
สีขาวนะครับ
สีขาวนี่ก็สว่าง แต่ว่าโลโก้โคตรเด่นเลยอะทรงเนี้ย
ใช่
ทรงนี้โลโก้โคตรสวย
แต่มันมันดูเหมือนอันนั้นเลยมันนอกเลย
โอ๊ย มันดอกเตอะ มันอยู่ที่หน้าตาของคน
ใช่ อ๋อเหรอ
คนสวยใส่อะไรก็สวยคนหล่อใส่อะไรก็หล่อ
อ๋อเหรอนี่นี่ไงของคนคนสวย สวยนี่ไง อืม
เออ สีชมพูหวานหวาน
หล่อจัง คนหล่อใส่อะไรก็หล่อจ้ะ โอเคโอเค โอเคครับเดี๋ยวแจก
โอเค
เดี๋ยวทำเป็นแจกทุกคนนะครับ
รอติดตามนะคะทุกคน หมวกตาไทญ้อ บ๊ายบาย